同学们好 สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะ เราซื้อจะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับ颜色颜色แปลว่าสีค่ะ เราจะเปิดหนังสือทบทวนบทเรียนกันที่หน้า 38 ก่อนนะคะ 红色红色红色จำได้ไหมคะว่าเป็นสีอะไร ใช่แล้วค่ะ 红色คือสีแดง ค่ะ 白色白色白色สีขาวค่ะ 色黑色黑色สีดำ 蓝色蓝色蓝色สีฟ้าค่ะ 绿色绿色绿色สีเขียว 黄色黄色黄色สีเหลืองค่ะ เราจะมาทบทวนคำศัพท์กันนะคะ สีแดง 红色สีขาวค่ะ 白色สีดำ 黑色สีฟ้า 蓝色สีเขียว 绿色และสีเหลือง 黄色ค่ะ สีที่เราซื้อเปิดมานี้คือสีอะไรคะเด็กๆ 白色ถูกต้องค่ะ สีนี้ล่ะคะ 黑色ถูกต้องค่ะ สีนี้ล่ะคะ这是什么颜色蓝色蓝色และสีแดง这是什么颜色红色红色这是什么颜色สีอะไรคะเด็กๆ这是黄色นะคะ黄色这是什么颜色สีอะไรคะ สีเขียวค่ะ绿色绿色มานะคะ เราจะมาเรียนรู้การใช้คำนี้กันค่ะ喜欢喜欢喜欢แปลว่าชอบนะคะ ตัวอย่างเช่น ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะคะ หน้าที่ 42 ตามไปด้วยนะคะ ในหน้านี้นะคะ เขาจะสอนถึงความชอบค่ะ ถ้านักเรียนชอบสีไหน นักเรียนก็จะต้องพูดประโยคนี้ค่ะ我喜欢我แปลว่าฉันนะคะ เราเรียนเรื่องบุคคลไปแล้ว我แปลว่าฉัน喜欢喜欢แปลว่าชอบค่ะ红色红色แปลว่าสีแดง我喜欢红色我喜欢红色ฉันชอบสีแดงค่ะ ต่อมานะคะ ในหนังสือเรียนหน้าที่ 43 เราจะมาฝึกพูดความชอบแต่ละสีกันค่ะ สีแรกนะคะ 白色ถ้าจะบอกว่าฉันชอบสีขาว จะพูดว่าอย่างไรคะ我喜欢白色我喜欢白色ฉันชอบสีขาวค่ะ ต่อมา黑色นักเรียนจำได้ไหมคะว่าสีอะไร 黑色คือสีดำนะคะ我喜欢黑色我喜欢黑色ฉันชอบสีดำ ต่อมาสีฟ้าบ้างค่ะ我喜欢蓝色我喜欢蓝色ฉันชอบสีฟ้า มาที่หวงเซอร์ค่ะ หวงเซอร์คือสีเหลือง我喜欢黄色我喜欢黄色ฉันชอบสีเหลือง ต่อมาค่ะ กบสีเขียว绿色我喜欢绿色我喜欢绿色ฉันชอบสีเขียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เราพูดถึงความชอบในสีต่างๆ ได้กันหรือยังคะ ต่อมาค่ะ เราจะไปดูแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 31 ค่ะ เดี๋ยวนักเรียนฟังนะคะว่าครูจะออกเสียงคำศัพท์คำใดให้นักเรียนโยงไปหาสระและเสียงพินอินให้ถูกต้องนะคะ มาเริ่มที่คำแรกเลยค่ะ เลอ ยู ลุย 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 นักเรียนโยงไปเลยค่ะ ลุย ลุย จำได้ไหมคะว่าสีอะไร ลุย คือสีเขียวนั่นเองค่ะ ต่อมา ปัว ไอ ปาย ปาย ไป ไป ไปเซอร์จำได้ไหมคะว่าสีอะไร ไปเซอร์สีขาวนั่นเองค่ะ ต่อมา เฮอ เอย เฮย เฮอ เอย เฮย เฮยเซ่อ เฮยเซ่อ สีดำนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนทำหน้าที่ 31 เสร็จแล้วนะคะ เปิดไปที่หน้า 32 ค่ะ ในหน้านี้นะคะ คุ้นๆไหมคะ ในแต่ละบทเรียนนักเรียนสังเกตไหมคะ ก็จะมี เกี่ยวกับทักษะในเรื่องการผสมคำอยู่นะคะ ให้นักเรียนค้นหาและเขียนนะคะ จากรูปภาพนะคะที่เหมือนกัน แล้วนำพินอินที่อยู่ในรูปภาพที่เหมือนกันค่ะ มาประกอบกันเป็นคำศัพท์และเขียนคำนั้นลงไปในลูกโป่งด้านล่างนะคะ เรามาดูกันที่ลูกโป่ง รูปแรกกันก่อนค่ะ ลักษณะนะคะจะเป็นวงรีนิดนึงเนาะ เราก็จะเจอคำว่า ปัว ไอ ปาย เราก็เขียนคำว่าปายลงไปในวงกลมรูปแรกเลยค่ะ ต่อมาเขาให้หาลูกโป่งเป็นรูปหัวใจ ฮือ อู อัง ฮวง ใส่เสียงที่2 หวาง ได้คำว่าหวงค่ะ หวงก็คือสีเหลืองนั่นเอง ต่อมาให้หาลูกโป่งรูปดาว ฮือ เอย ใส่เสียงที่1 เฮย เฮย แปลว่าสีดำนั่นเองค่ะ และลูกโป่งทรงกลมนะคะ รูปสุดท้ายมีคำว่า เลอ ยี ลุย อยู่นั่นเอง เราก็เขียนคำว่าลุย ลุย ก็คือสีเขียวค่ะ ลุย สีเขียว เราจะมาอ่านกันอีกครั้งนะคะ ลูกโป่งรูปแรกนะคะ ปาย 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 สีขาวนั่นเองค่ะ หวง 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 สีเหลือง เฮย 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 สีดำ ลุย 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 สีเขียวค่ะ ถัดไปนะคะ ต่อที่หน้า 33 หน้านี้นะคะ ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากค่ะนักเรียน ให้นักเรียนนะคะ ระบายสีพินอินส่วนที่ผิดนะคะ แล้วแก้ไขให้ถูกต้องลงในช่องว่างค่ะ เดี๋ยวเราซื้อจะออกเสียงตามตัวอักษรจีนที่เขากำหนดให้ตรงกลางนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนสังเกตพินอินที่อยู่ด้านหน้า ถ้าเขียนผิดให้นักเรียนเขียนแก้ใหม่ให้ถูกต้องนะคะ ตัวอย่างเขามีมาให้นะคะ หวงก็คือสีเหลืองนะคะ หวง แต่ตัวอักษรที่เขาให้มาให้นะคะ ใน ปราสาทแถวแรกนะคะ เขาให้มาผิดค่ะนักเรียน เราจะต้องเขียนใหม่นะคะ ก็คือหวง หวง ต่อมาค่ะ คำที่สองค่ะ เฮย เฮย เขาก็เขียนผิดค่ะ เราจะต้องเขียนอย่างไรคะ ตัว e ต้องมาก่อนตัว i นะคะ ตัว e ต้องมาก่อนตัว i ต่อมาค่ะ ป๋าย ป๋าย พยัญชนะจะต้องเปลี่ยนไปอยู่ด้านหน้านะคะ พยัญชนะจะต้องไปอยู่ด้านหน้า ต่อมาค่ะ หง หง พยัญชนะจะต้องอยู่ด้านหน้าเช่นกันค่ะ จะได้คำว่าหงแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ หลาน หลาน สระอาต้องอยู่ตรงกลางนะคะ อ่านว่าหลาน สีฟ้านั่นเองค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ มีเนื้อหาเพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้นักเรียนทำภาระงานที่กำหนดให้เสร็จเรียบร้อยด้วยนะคะ ใจเจียน บ๊ายบาย